หมูฟ้าเฮ็ดกำเพิ่นบ่เฮ็ดพอด สร้างเป็นชับพี่น้องเอ้ย สร้างเป็นเนี่ยสวยมีหน้าเพิ่น นี่ มันก็บ่ได้ยากเด้นี่เฮ็ดพอนี่เด้อสิบอกให้เด้อนี่จับอันหนึงมานี่พี่น้องเอ้ย จับหนึ่งมาให้ชี้นี่ ชี้นี่ จับสีห่างหน่อยนึงแล้วก็บิดชี้บัด อ่า อ่า ก็แล้วเลย อ่า เห็นบ่สอนไหมนะ สีชอนนี่ไหม สีชอนมัดนี่ไหม นี่จับสิ จับแบบนี้เด้อ จับไหมนะเอ้ย จับซี่นี่ ที่ไปนี่เนาะพี่น้องเอ้ยจับสีห่างหน่อยนึงนี่ บ่ได้เจ็บได้นี่เด้อ เจ็บซี่บัดนี้ อ่า อ่า คักโดนนะพี่น้องเอ้ยบอกให้
เจ้านะพาไปเฮ็ด
เออผุ่นมึงแน่พรเข้าเคยนะ เออคนในนี้ก็แน่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปไปใส่พี่น้องเอ้ย เอา ปูเฮ็ดน้ำระบาดนี่ ตายเนาะ นี่แต่ว่าจีเฮ็ดคนเดียวบาทนี่เนาะ ปูก็อยากได้ไว้เหือนนี่เนาะ
ลูกใครนะเฮ็ด
มันช้า มันช้าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเอาสะเนาะเฮ็ดโดดเด้อแล้วแต่สมัครใจไผมัน บ่จิตเองสิ เกี่ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผุนยัง ไอ้นี่แหละ ตัดภาพมาอีกปานนี้อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มือทำอิฐเนาะอ่าในการ เกี่ยวเข่าเนาะอ่าของทางบ่าวจิตกับสาวพี่นาพี่น้องเอ้ย อ่ามานี่วันนี้เนาะป้าโตสุกได้ได้พี่น้องเอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว อ่าพุ่นทางสาวมีนาก็ได้ กำลังเกี่ยวเข่าอยู่พี่น้องเอ้ยเอา
สบายดี
สบายดีสบายดีอ่าอยู่ดีมีแฮง เบิดทุกคู่สู่คน
เกี่ยวข้าวซอยมันเด้อ
เกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีว่า คือเว้าแน่เลยพี่น้องไอ้ข้าวหน้ากระเดืองได้ได้ล่ะ ทาง อ่าผู้คนเพิ่นก็ว่าบ่จ้างบ่บ่จ้างบ่ อ่าบ่จิตว่า อ้าว เดี๋ยวได้เงินได้คำก่อนเด้อว่าซั่น อ่าได้เงินได้คำแล้วเดี๋ยวสิอ่าไปบอกให้มาเกี่ยวซอยดอกว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ย เอ่อแม่นเบิดตัวเดืองพุ่นเด้อพี่น้องเด้อพุ่นพุ่น พุ่น
เออเกี่ยวข้าว
อ่าแม่นแม่นแม่น
เกี่ยวข้าวสองข้าว
เกี่ยวข้าวสองเท่าสามเท่าเพิ่นนั่นแล้ว อ่า ฮอดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อฮอดพุ่นเด้อเนาะ พุ่นกระแม่น เดืองๆพุ่น อ่าคำว่าจัก หาคนเนาะสามีนะ
อืม
จักหาคนหรือว่าจักสิบคน ประมาณมือสองมือนะว่าได้ก็ได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าอยากมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเขาเจ้าอยากมาอยู่มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออหน้าเขายังไม่ได้เกี่ยวเด้ มันบ่คือยาม อันนั้นเด้พี่น้องเอ้ยมันบ่คือยามดำนาเด้เขาเจ้าบ่ค่อยปานใดเนาะ เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ลงลงเกี่ยวก่อนบาทหนึ่งเนาะอ่าลงเกี่ยวก่อนบาทหนึ่งน้องน้องนั่งให้อย่างนี้น่าเกี่ยวเบิด อ่า เป็นข้าวว่านได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้เนาะ
เนี่ยก็ได้จ้ะ
เป็นข้าวว่านเนาะ
สายน้ำยานี่แหละ
เออ เอฟซีเพิ่นก็ว่า ดำมาเด้อบ่จิตปีหน้าว่าซั่นหั่นนะ แต่ว่า
ดำเอางามอยู่
ก็งามพี่น้องเอ้ยลำเอาแต่ว่าหนึ่งคือเวลาเฮาเนี่ยคนเนาะ
อืม
อ่าคนเฮาบ่มีคนพี่น้องเอ้ย เป็นหยังกับเผาน้ำเวียกได้ เผาน้ำเวียกน้ำงาน แต่ว่าพอได้ พอได้กินก็ดีดีนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จิตเองก็ คือว่าได้พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ถึงว่าสิฮอดยาม อ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่ว่าบ่จิตก็ญาติเวียกได้พี่น้องเอ้ย
หยัดไป
ญาติไปญาติไป อ่าเพราะว่าบ่จิตป้าบ่ได้เด้อ่าเพราะว่าเงินอาศัยเงินน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อาศัยเงิน
เจ้าได้หวาน หาง
อันนี้อันนี้บนบ่จิตวานได้นี่
ทีพวก
โอ้ยดีแล้วหญ้ามันบ่ขึ้นนะ
ไห่ตอนนั้นก็จะลบ
ฮะ
ไห่ตอนนั้นก็จะลบ
<laughs> ดีแล้วมันจังบ่มีหญ้าเนาะ หญ้าบ่หลาย มันเอาจากตัดบ่ได้ตัวนี้มันเข้าหาวานเด้
มาไก่ของสักนี่แหละ
ทางเบิ้ง หน้าใกล้กับทางเบิ้ง หน้าใกล้กระเดืองนี่เด้พี่น้องเอ้ยพอแห้งอีกเนาะ
จะแบนไปทางไหนก็
<laughs> คิดว่าทางไหนแล้ว เดืองคือกันแล้วอยู่หน้าใกล้กันเลย ใกล้กระเดืองคือกันพี่น้องเอ้ย ทีเด้อมัด มัดบ่ได้คิดพอนนะมัน มันนั่นแห้ง
ยำฝนตกเลย
อืม
ขึมแท้ เสาตกเลยว่าน่ะ
จุดฟอนมันนั่นเหง โอเคอยู่บ่ งามอยู่บ่
เป็นดอน
คืออยู่ไห้นี่นะ คืออยู่ไหนไห้นี่ คืออยู่หวะ
โอ้ทำลายเลย
เออ ทำขวานนะธรรมดาพี่น้องทำขวานนะนะ เออ เดี๋ยวก็มาเขียนน้ำมูแล้วกัน ทำขวานนะธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เก่งหัน
ฮะ
เอาเชือกไม่ได้เก่งไปเก่งชัก
เป่งไว้ได้บ่
เก่งท่านี้มันยังบ่มันบ่บกเลยไม่ได้เก่งลงทางเชือก
บ่ดงบ่
ธรรมดาเขาเนาะ
ธรรมดา
ใคร
ตัวยอดคุณพี่น้องเลยเนาะ ตัวยอดคุณมันบ่นั่น
มันห่างนะ
อืม มันห่างเกินไป ธรรมดาเขาอยู่สมัย
คือมันออกคนมันดี
เนี่ยพอ
หาไปคนเลย เออมันอย่างใคร
ธรรมดาอยู่ตัวหน้าวาน นะพี่น้องเลยเนาะ ปึ๊บเออ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยได้ มือเดียวเมื่อยเลย เนาะนายังนานายังหลายครับจะพ่อเมื่อยกว่าเนาะ
เมื่อยแล้ว
พอได้พอเมื่อยพ่อ เมื่อยอยู่ป่ะ
เอามือไปได้เนาะอยากให้มันเร็ว
อยากให้มันเร็วที่
ทำให้เขาบ่เร็ว
อืม คำเห็ดแบบเร็วทางสามีนาพี่น้องเลย สู้ๆใช่ไหมนะ สู้ๆเออ ที่ไหนที่ตาให้กูโจรเนาะ
เอาแดดเนาะ
อืม ที่ไหนที่ตาให้กูโจรพี่น้องเลย
แมงมันบ่มีปีนี้ ก็เห็นแมงมันละ
เอาเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปตั้งกล้องก่อนมาจิตเองก็ได้ เป็นชาวบ้านเด้เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ มันจะคักรถแล้วพี่น้อง
แล้วให้นี่จังขึ้นเฮา
แต่ในให้นี่เป็นขึ้นบ่ บ่คิดเห็ดกลางคืน ว่านกลางคืนเลยให้นี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ให้เมียวะ
ต้องให้
ไม่ให้เมียเมียวันซอยละ
ให้ใช่ไหม เนี่ยบ่ให้เมียนะบ่ได้บ่เคยให้เมีย
แม่นบ่ ว่านะ
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
นอนนาเลยผู้เดียวแล้ว
เฮ้อ โอ้เผากบนี่ใช่ไหมนะเห็นบ่ บนกบนั่งนะ ตรงไงนะ
คือไม่เห็นกบเนาะ
คัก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  ในเรื่องในเรื่องเด้อเขาว่านี่ ย่องอยู่ย่องอยู่ เสียบนหนึ่งได้บนหนึ่งเขาว่า
เขาเล่นครับแล้วเขา
คักบ่เขานะ
อืม
ฮะ
เขา
เขายัง
ชักเลย
เขาบ้านปลาไหลบ่
วัดอะไร
ย่องอยู่
เขาบ้านไปแล้ว บอกให้ใส่เบิดบ่ใส่ฮะแหละ
พอสามเปา
เอาตามเปา
โอ้เราก็เอาบักหลายเนาะเอาสามเป้าปีนี้เนาะ
มีไก่นะให้ใส่เบิดโอ้ใส่บ่เบิด
มาถูกงานหาชักเขาในถุง
เอาไปขายสิ
เออ
ได้เมื่อขายสิ
ฮะ บอกปีกายนี่ให้ใส่แถวโน่นนี่บอกว่าใส่
ไหน
แถวโน่นนี่
ไปนะเอาสามชอบจัง
เอาสามซอสวันนี้นะ
เพราะว่าปีปีหน้าได้ใส่หมดโน่นนี่โอ้ยงามแล้ว แมงมันน้อย ภายในมันแดดอ่อนเลย ประมาณสี่โมงเลยจ้ะ
สี่โมงเหรอ
ไว้เลยจ้ะ
เมื่อกี้เองก็ออกไปเวียกอยู่พี่น้องเลยมื่อนี้ก็ได้ ออกไปแล้วก็มา เอาไว้ดิ
ท้องว่างามแท้นายเด็ก
ฮะ
เนี่ยพอ
เพราะเขาจะทุ่งว่านายหยอดงามแท้
เออ มาได้หย่อนนั่นแหละ
แมงมันเลยบ่จิ
มันบ่
มันลงลึกเลย
อืม
นั่นออกยาเกินเกิดต้นบ่
เอาคมหนังไปจ้ะ พากันบูกับแตนอยู่มันสั่ง
นี่เป็นอีกว่า
แตนไทยนะ
อืม
แม่ยังไง
อืม ตัวนี้จะใส่อยู่หรอกเนาะพี่น้องเอ้ย
มันมีอย่างมันได้ดิ
เออ เกี่ยวไปพี่น้องเอ้ยเกี่ยวไป ชุบ ไป บุกเป็นบุก
เกี่ยวเขาสามคนแม่ลูก คนบ่มีพี่น้องเอ้ยเฮือน
มีคน
มีหกคน ว่า ลูกบ่มาก็ส่งเขาเพิ่นเดี๋ยว
อืมมีอะไรมาแล้ว
อืมใช่ใช่
ชึบ
คือตะกร้าเลยเนี่ย มันคือบ่ขึ้นเนาะบ่จิ
ฮะ
มันคือบ่ขึ้นอ่ะ
อืม โอ้ดีแล้วทำได้ทำได้
ฮะ
ดีแล้วทำได้ทำ ดีแล้วมันได้ทำนี้เนาะ แค่นั้นมันเป็นยังไงมีหญ้าบ่ฮะ
เนี่ย
บ่ พอได้บ้านเลย สอนมันจะไปสอนมา ไปเลยไปเลยบ่เนี่ย เนาะ
ความรู้ เขางามอ่ะ เกี่ยวของงาม
ของงามนี่แหละพี่น้อง ชึบ ทุกคนได้หรอใช่ไหม
เฮ็ดละ
ฮะ
เราได้ได้เฮ็ดละ
เดี๋ยว คนที่ต้องทำมันเนาะก็มันสิบ่เห็นเนาะ
แฮะ
ว่าจัง คนที่ว่าจังเนาะพี่น้อง
ไม่ตกละ
โอ้โหจังเนาะ โอเคใส่นี่ อืม สู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้ก็ได้ อยู่ในเวลาสี่โมง สาวมีนากำลังเกี่ยวเขาอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้ เนาะ
ไม่กินน้ำเย็นนะ
เฮ้ยนะ ฮ่า
จะลงมาอยู่
ยังพุ่นพี่น้องเอ้ยผู้ เดี๋ยวบุกวังนี้ก่อนเนาะ อ่าบุกวังนี้ก่อน มันพอเกี่ยวได้ได้พี่น้องเอ้ยตรงนี้ มาเข่านะ
ถูกแล้ว
อ่ามาเข่าพอเกี่ยวได้ได้ อ่า พุ่นพุ่นเห็นบ่เกี่ยวไปทางดังนี้ดิ พุ่นตั้งสะโพกกัน เฮ้
งามอยู่เลย
งามงามงาม ข้ากะดีเนาะ ข้ากะดี โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แถวหน้าปีนี้ เอ้าเพนด้า เพนด้าเพนด้า
พอแล้วใช่ไหม
นะ หมาพี่น้องเอ้ยตรงนี้ มันอยู่นี่วิมาตัวนี้ก็ได้
บ่ตกนะครับ บ่ตกนะ
โอ้บอกว่าไรได้เนาะพอเนาะ บอกว่าไรได้เขาตกบ่หรือบ่ตกคน ไปพี่น้องเอ้ยเกี่ยวไป เกี่ยวไปอีกเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปเรื่อยๆ โอ้ กระจาย
ตึกเต็น เบิ่งไปทางไหนก็มีแต่เรื่องเหิงอยู่นะ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วพี่น้องเขาหน้าคนน่ะ
ตะกี้รถเขียวเขียว
นี่ ทุกไว้ที่ไหน
สองเดือนแล้ว
อืม ทุกไปที่อย่างนี้โอ้ยเขาพี่น้องเอ้ย
กว่าหากระดำเนี่ยติ
อืม อืม เกี่ยวก้าเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ไวดีขนาดเขาเนาะ ไวดีว่ะ ไวดีขนาดเขา ชึบ สักแน่ดีพี่น้อง วันนี้ได้จะให้แล้วมัน ได้ส่งให้ป่ะ ได้ส่งให้พี่น้อง ขาดครับ จะบริมาได้บ่ใช่ไหมนะ ก็ งอเด้เนาะ งอฝนที่ตกใส่ฝนเด้เนาะ งอฝนที่ตกใส่ฝนเขาสามีนาเด้พี่น้อง
ไม่ตกหรอก
โอ้ ยังไม่อยู่ ไปกับโบกล้าเฮ็ดพรนะพี่น้องไอ้ช่วงมือ ไปกับโบกล้าเฮ็ดพร อืม บ่คำมาแล้วบ่ นี่แหละคือข้าวหวานเด้อพี่น้องเด้อ สู่ไปสู่ไป มัดที่ตรงนี้ก็ชีก็ชีมัดนี่คือ อ่า ให้มันแห้งไว้ มันฝนตกลงมามันกับบุคุแบบนี้นะพี่น้อง สนุกว่า ชุบ อืม อืม ชุบ เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เคยเกี่ยวอยู่บ่เนาะ กินฮอดอยู่บ่เนาะเกี่ยวข้าวนี่เนาะ บ่กินฮอดดอกว่าซั่น มันอันนั้นแม่นบ่เนาะ มันเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อย
จะเป็นโฟนแล้วนะ
ตัวขี้ข้านเฮ็ดมัดบัดชวนหมู่เฮ็ดพรบาท เออ เนาะ เฮ็ดแล้วตัวเฮ็ดผู้เดียวเนาะ สาวมีนาพี่น้องไอ้ดื้อครับ หมู่ฟ้าเฮ็ดกรรมเพิ่นบ่เฮ็ดพร สร้างเป็นครับพี่น้องเอ้ย สร้างเป็นเนี่ยสาวมีนาเพิ่น นี่ มันก็บ่ได้ยากเด้นี่เฮ็ดพรนี่เด้อสิบอกให้เด้อนี่จับอันนึงมานี่พี่น้องเอ้ย จับหนึ่งมาให้ชี้นี่ ชี้นี่ จับสีห่างหน่อยนึงแล้วก็บิดชี้บัด อ่า อ่า ก็แล้วเลย อ่า เห็นบ่ใช่ไหมนะ สีชอนนี่ไหม สีชอนมัดนี่ไหม นี่จับสิ จับแบบนี้เด้อ ใช่ไหมนะเอ้ย จับซี่นี่ ที่ไปนี่เนาะพี่น้องเอ้ยจับสีห่างนิดนึงนี่ บ่ได้เจ็บได้นี่เด้อ เฮ็ดซี่บัดนี้ อ่า อ่า คักโดนนะพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นแถว งามเนาะเห็นบ่ บอนบจิตอนนาเกี่ยวนะ ส่วนของชาวมีนะบาทนี่สิเบิ้งบาทนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาง่ายเพิ่นน่ะเนาะ ผลสิตกห้ำพรเข้า เฮ็ดได้ เนาะ เดี๋ยวก็แล้วอยู่ฝนบ่ตกก็รอดไปเด้อ คันฝนตกนี่ นั่นแห้งได้นี่นะ
โอ้ยเจ็บเผ็ด
บอกให้
เจ้าแล้วพาไปเฮ็ด
เออผุ่นมื้อแน่พรเข้าก็เฮ็ดน่ะ เออคนในนี้ก็แน่นึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปไปใส่พี่น้องเอ้ย เอา ปูก็เฮ็ดน้ำระบาดนี่ ตายเนาะ นี่แต่ว่าจิเฮ็ดคนเดียวบาทนี่เนาะ ปูก็อยากได้ไว้เหือนนี่เนาะ
ลูกไปนะเฮ็ด
มันช้า
มันช้าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาซะเนาะเฮ็ดโดดเด้อแล้วแต่สมัครใจไผมัน บ่จิตเองสิ เกี่ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผลยัง ไอ้นี่แหละ แล้วก็สิเมื่อนอนบ้านตอนเช้ามื้ออื่นเพิ่นได้สิได้ มาเกี่ยวตีกให้สามีนาเพิ่นเกี่ยว ช่วงตอนเช้าบ่จิตเล่นไปเวียกแล้วก็สิกลับมาไวคือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาเด้ออยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ย